จากปรากฏการณ์แพนด้าที่ผมพูดนี้นะครับ ผมอยากจะให้ท่านเอามาเป็นบทเรียน มาเป็นบทสรุปบทศึกษา ของการกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวต่อสู้ของฝ่ายประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่ กำลังจัดตั้งแบบทางการทหารนะครับ จะได้ปฏิบัติการซัดกันได้จบภายในสองวัน สามวันเท่านั้นไม่ใช่ครับ กลไกของระบบรัฐ ที่มันกดขี่ประชาชนเนี่ย ก็คือมันแบ่งแยกประชาชน แบ่งแยกและปกครองเป็นพื้นฐานเลยครับ ประชาชนจะรวมตัวจัดตั้งกันเป็นพลังได้ ก็ต้องมีการสื่อสาร ทำความเข้าใจในข้อเท็จจริง ถ้าประชาชนไม่ ไม่มีข้อเท็จจริงนี่เขาก็รวมตัวกันไม่ได้ แล้วความเดือดร้อน ปัญหาของระบบ การทุจริตเช่นวัคซีนเนี่ยก็ทำให้ประชาชนล้มตายคนเดือดร้อนกันเนี่ยถึงได้ศึกษาถึงได้เรียนรู้กันนี่คือการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า learning by doing เรียนรู้จากปฏิบัติการจริงเนี่ย มันก็เกิดขึ้น ดังนั้นการกำหนดการเคลื่อนไหวเนี่ยครับ จึงต้องดูจากความเป็นจริงตรงนี้ ว่า เราไม่ใช่กองทหาร ประชาชนไม่ใช่กองทหาร ประชาชนเป็นเสรีชน เป็นผู้ถูกปกครองเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นการจะระดมพลนั้นเนี่ยเราไม่มีเงินเดือนให้เขา การจะระดมพลก็ต้องเกิดจาก การเห็นปัญหาและการเดือดความเดือดร้อน และถ้ารวมแล้วแก้ได้ ระบบมันก็คลี่คลายตัว ไอ้นั่นแหละครับคือประชาธิปไตยทำให้ระบบมันไม่พัง แต่ไอ้ระบบนี้ท่านเคลื่อนไปแล้วมันปราบท่านเคลื่อนไปแล้วล้มอายุธไม่ได้ นั่นแหละครับของดีของจริง นี่คือทิศทางการต่อสู้เพื่อจะพังระบบมัน เมื่อมันทำ เมื่อมันแก้ไขในระบบสภาไม่ได้ระบบมันก็ต้องถูกพังครับ การที่จะพังระบบมันไม่ได้เกิดจากพลังประชาชนเท่านั้นแต่เกิดจาก พลังโครงสร้างภายในที่มันแตกหักกันแล้วนั่นแหละ พลังประชาชนก็กดดันเข้าไป ดังนั้นการเคลื่อนตัว ของคุณอานนท์กับสถานการณ์นี้ท่านก็จะเห็นนะครับว่า เกิด การโต้แย้งความเห็นกัน ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องปกติช่วงที่ผมเป็นนักศึกษา ต่อสู้ขับไล่ถนอมประภาสในปีแรกๆ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วสถานการณ์มันก็ช่วย ช่วยกระตุ้นขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งไอ้ไอ้หนอมไอ้ประภาสถนอมเนี่ยมันปฏิวัติตัวมันเอง ตั้งแต่สฤษดิ์ ทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย มันก็ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญประ, ประเภทร่างร่างกันยาวๆเลยครับสมัยนั้นมันหน้าด้านได้เต็มที่มันร่างกันหกปีไม่ผ่านเลย พอสฤษดิ์ตาย ถนอมก็ขึ้นก็คลี่คลายสักหน่อย ก็ออกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ให้มีเลือกตั้ง เลือกตั้งอยู่ได้ไหมสองสามปี ถนอมกูก็ยึดอำนาจตัวกูเอง ไอ้ตอนยึดอำนาจตัวกูเองเนี่ยแหละครับการผุทรงก็มันหนักขึ้นประชาชนตอนนั้นไม่ไม่กล้ามันใช้เผด็จการเต็มที่เลย นักศึกษาก็เลยเป็นกองหน้า เวลาเราต่อสู้กับเผด็จการนี่ก็แตกเป็นสองฝากฝากหนึ่งก็บอกต้องใช้การกดดัน ผลักดันสร้างการเคลื่อนไหวเรียกระดมประชาชนเข้ามาแต่อีกฝ่ายนึงก็อยากจะให้ล้มมันเร็วๆคนหนุ่มคนสาวก็ธรรมดาครับ เราก็อยาก ถ้าผมเป็นท่านผมก็อยากให้มันล้มเร็วๆครับ แต่ว่าในทางเป็นจริงมัน โดยภาวะวิสัยเขาเรียกว่าภาวะวิสัยมันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งปัจจุบันนี่วังลงมาคุ้มครองเผด็จการทหารเต็มที่อย่างนี้ยิ่งยาก ดังนั้น การพังทลายระบบมันจึงเป็นทางหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ทำใจให้เข้าใจตรงนี้ซะก่อน แต่แน่นอนเวลาคุณเราเคลื่อนไหวนี่เราจะไปเปิดประเด็น ว่าวังหนุนอยุทธก็พูดไม่ได้แต่ทางปฏิบัติ การที่มันปราบนี่มันเห็นเลยว่าใช่ นี่คือ ความยากลำบากของฝ่ายประชาชน ความยากลำบากของแกนนำเยาวชน ตรงนี้ ก็ต้องถกเถียงกันภายใน ให้เข้าใจตรงกันซะ ว่าเราจะเอาทิศทาง ที่ดีที่สุดนั้นเป็นอย่างไร ฝ่ายที่อยากจะให้ลุกรบเร็ว ให้เกิดความรุนแรง แล้วให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่าลืมว่าฝ่ายประชาชนไม่มีกองกำลังนะ วันนี้แค่การจัดตั้งในหมู่ประชาชนเนี่ย ก็ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ ประชาชนก็มีความกลัวเป็นสรณะ บางคนที่ดู Sunai TV นี่แค่จะกดไลค์ยังกลัวเลย นับภาษาอะไร การจะรวมประชาชนได้จำเป็นปึกแผ่นจำนวนมากนั้นต้องอาศัยเวลาอาศัยความเข้าใจและอาศัยสถานการณ์ อื่นมันกระตุ้นช่วย สถานการณ์อื่นหรือที่เรียกว่าภาวะวิสัยขณะนี้มันกระตุ้นแล้วครับ คนเจ็บคนตายเยอะแยะเนี่ยมันกระตุ้นแล้ว ผมได้ติดตามสถานการณ์อันนี้จากการชุมนุมเนี่ย ก็ทำให้ผมเห็นว่า จำเป็นที่ต้องทำความเข้าใจกันเพื่อให้มันเป็นพลัง พลังจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า เออเออ แค่เราเดินขบวนแล้วจะเป็นพลัง พลังตรงนี้จะต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในหรือความไม่เข้าใจต่อสถานการณ์ด้วย คุณอานนท์ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าควรจะเอามาคุยกัน นี่ครับ ท่านลองดูนะฮะ เดี๋ยวนะครับ สัญญาณอาจจะ นั่นหน่อยนะครับเดี๋ยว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  คุณอานนท์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าขอบคุณ ไอ โอ ที่ช่วยทำโพส ที่ช่วยทำโปสเตอร์ให้ เดี๋ยวนะ แม่สัญญาณมันเกิดสัญญาณตกครับ สัญญาณตก คุณอานนท์บอกผมยืนยันว่าการเผารูปเป็นสันติวิธี และสันติวิธีอาจผิดกฎหมายได้เช่นเผารูปอาจผิด ทำให้เสียหาย แขวนป้ายอาจผิดพระราชบัญญัติความสะอาด การเปลือยกายประท้วง ก็อาจผิดฐานอนาจารหรือการที่ชาวบ้านชุมนุมปิดถนนเพื่อเรียกร้องก็อาจผิดพระราชบัญญัติทางหลวง หรือกฎหมายจราจรแต่แบบนี้ก็เป็นสันติวิธี อันนี้ น่าสนใจนะครับสิ่งที่คุณอานนท์บอกเนี่ยคำว่าสันติวิธีไม่ใช่ไม่ผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายในระบบเผด็จการนี่มันยัดข้อหาอะไรก็ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่า เราต้องได้ใจประชาชน เราต้องขยับให้ เผด็จการมันยากลำบากขึ้น เขาเรียกว่าเดินแนวทางมวลชนเนี่ย เขาบอกว่า สันติวิธีไม่จำเป็นต้องเงียบสงบ เช่นการตีหม้อตีกระทะแบบนี้ก็สันติวิธี นี่คุณอานนท์กำลังพูดถึงวิธีสันติวิธีที่ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ หรือที่ไม่เป็นสันติวิธีแต่ถูกกฎหมายก็มี เช่นผู้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตคนแบบนี้ไม่เรียกสันติวิธีแน่แต่มันถูกกฎหมาย เราต้องแยกแยะระหว่างสันติวิธีกับการทำผิดกฎหมายออกจากกัน เพราะสันติวิธีบางครั้งมันคือการดื้อแพ่ง หรือ เรียกว่าจงใจทำผิดกฎหมายเพื่อให้เห็นพิษภัยของสิ่งที่กฎหมายนั้นคุ้มครองตามบริบทที่แสดงออก คือกฎหมายมันไม่เป็นธรรมไง บางทีก็ต้องดื้อแพ่งมันจับ นี่ความหมายของเขาอย่างนั้น ที่สำคัญเราต้องไม่เอาความคิดความเชื่อส่วนตัวไปจับ แล้วบอกว่าทำแบบนี้กับอีกฝ่ายแล้วจะเป็นความรุนแรง แต่ถ้าทำตามความเชื่อตัวเองแล้ว เรียกสันติวิธีเช่นถ้าสลิมจะเผารูปธนาธรหรือรูปทักษิณแบบนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นสันติวิธีเช่นกัน ในทางกลับกันสลิมจะมาบอกว่าถ้าเผารูปทักษิณ เอ่อธนาธรทำได้ เป็นสันติวิธีแต่ถ้าเผารูปในหลวงไม่เป็นสันติวิธีแบบนั้นมันไม่ถูกรวมไปถึงการตัดต่อล้อเลียนก็เช่นกันมันเป็นสันติวิธีส่วนจะผิดกฎหมายหรือไม่เราเห็นชอบ เราเห็นแล้วชอบใจหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้คนไปเผารูปใครแน่ๆมันก่อมลพิษครับเอาล่ะ อีกอันหนึ่งอานนท์บอกว่านอกจากม็อบจะขยับเพดานอันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ผมเอาความเห็นของคุณอานนท์มาอธิบายมาคุยกับท่านก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้มีข้อสรุปว่าการสรุปการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำยังไง คุณอานนท์บอกว่านอกจากม็อบจะขยับเพดานด้านเนื้อหา เรากำลังขยับเพดานด้านยุทธวิธีด้วย การเผารูปเผาหุ่นถือเป็นสันติวิธี ส่วนการขว้างประทัดพลุไฟใส่ตำรวจนั้นไม่ใช่สันติวิธี เรียนรู้บวกห้ามปรามวิพากษ์กันเองในขบวนคือการทำให้เราพัฒนาและแข็งแรงขึ้นอย่างมั่นคง คือการเดินขบวนเมื่อวันที่สิบแปดวันอาทิตย์ที่สิบแปดที่ผ่านมานี้ ทำรูปศพ เป็นเชิงสัญลักษณ์ เนื่องจากมีคนตายเยอะจากโควิดจากความจงใจ หรือจะเป็นความผิดพลาดหรือความจงใจที่อายุธมันจะหารับประทานกับวัคซีนโดยไม่สนใจว่าประชาชนจะเจ็บจะตายอย่างไร วันนี้มีคนมองอีกนะ ว่าสิ่งที่อายุธทำนั้นคือทำให้ประชาชนอ่อนแอมากขึ้นเจ็บป่วยมากขึ้นทำให้มันสามารถใช้อำนาจในการกดหัวประชาชนได้ อ้างโควิด นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นความเลวร้าย ของระบบเผด็จการจนกระทั่งทำให้ประชาชนวันนี้ เกิดความคิด หลากหลายไปหมด เพราะต้องหาทางรอดนี่ครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณอานนท์เขาพยายามจะบอกว่าเขาต้องเดินทางสันติวิธีนั้น ไม่ใช่หมายความว่าเผาเผาหุ่นแล้ว กลายเป็นไม่สันติวิธีไม่ใช่ เป็นการเชิงสัญลักษณ์ว่าเอาเอาศพ ที่เป็นสัญลักษณ์ทำโดยห่อผ้านี่นะครับ เพื่อให้เห็นว่า วันนี้คนมันตายเยอะ จาก เชื้อโควิดจากการฉีดวัคซีน เมื่อไปถึงตรงนั้นเขาก็เผา จะมาบอกอย่างนี้ไม่สันติวิธี ไม่ได้ในในความเห็นของเขา ผมว่าความเห็นของคุณอานนท์ก็ดีนะครับ มีคนที่อ่านความเห็นคุณอานนท์แล้ว ก็มีความโต้แย้งก็เป็นเรื่องธรรมดามีคนคนหนึ่งในคลิปนี้เขาก็บอกว่า ไม่ค่อยเข้าใจแนวคิดของคุณทนายค่ะทนายคือคงหมายถึงอานนท์ ประชาชนบาดเจ็บมากมายไม่มีอาวุธอะไรไปสู้ค่ะ และถ้าชุมนุมทุกครั้งบาดเจ็บกันมากแบบนี้ทุกครั้งและอำนาจรัฐไม่ สั่นคลอนเลย ยุทธวิธีของคุณทนายอาจไม่ถูกนะคะ ไม่ได้บอกว่าต้องใช้ต้องให้ความต้องใช้รุนแรงแต่คุณไม่มีวิธีต่อกรกับรัฐค่ะวิธีต่อกรมีหลายรูปแบบและไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนไปบาดเจ็บให้เปล่าประโยชน์ค่ะถูกครับ แต่การที่ คนที่ฟังความเห็นอานนท์แล้วโต้แย้งเนี่ยผมถือเป็นเป็นรูปธรรมหนึ่งที่เอามาคุยกันเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า อำนาจรัฐไม่สั่นคลอนเลยไม่จริงครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าอำนาจรัฐเนี่ยมันมันสั่นคลอนและผุโทรมมาเรื่อยๆ วันนี้ที่เราเห็นว่าไม่สั่นคลอนก็เพราะเราเห็นโครง โครงสร้างที่มันยังอยู่ และเรามองไม่เห็นการพังทลาย การเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางปริมาณของการเสื่อมทรุดของสถาบันกษัตริย์ ดูให้ดีนะครับ สถาบันกษัตริย์นี่เสื่อมทรุดเร็วมากนะครับ เร็วมากในแค่ สามสี่ ปีมานี่ วันนี้ หมดจากหัวใจประชาชนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะคุยกับท่านในเบรกสามเนี่ย ขนาดเชิญชวนประชาชนถวายพระพรนี่ยังต้องปิดเว็บอ่ะ ดังนั้นวันนี้ที่ เพื่อนทั้งหลายที่ชุมนุมกันเนี่ย มันเกิดชัยชนะ แล้ว แต่แน่นอนครับ ชัยชนะนี้มันเกิดความบาดเจ็บ อันนี้เป็นเพราะว่า อำนาจรัฐที่มันแข็งตัวมากเนี่ยของวังเนี่ยสนับสนุน ให้ตำรวจและให้ยุทธปราบเต็มที่เลย ตรงนี้เองเนี่ย เราก็ไป เราไปห้ามปรามวังเขาก็ไม่ได้ เพราะวังเขา ก็คอมเมนต์ กลุ่มประชาชนที่เสนอให้มีการปฏิรูปเขา ถ้าจะไม่ปฏิรูปวังเลย ประชาชนก็ยิ่งหนักที่สุดแก้ปัญหาไม่ได้เลยเนี่ย ตรงนี้คือความ อีหลักอีเหลือของสถานการณ์ ใน การบาดเจ็บ ก็เกิดจากวังกระทำ เราก็ต้องเปิดโปงสิ่งที่วังกระทำต่อประชาชน เราต้องเปิดโปงกลไกของระบบเป็นรูปธรรม ใครไม่เชื่อ ก็ จะจะต้องจำนนด้วยหลักฐาน วันนี้มันหลายครั้งเต็มทีเห็นนะครับ ถ้าเป็นขบวนของคณะราษฎรและปราบทันที แต่ถ้าเป็นขบวนของไทยไม่ทนบอกว่าไม่แตะเจ้าเขาก็เพลาๆให้ เห็นไหมฮะ วันนี้พอแยก คณะปั๊บ จตุพรถูกจับคณะนั้น นำมวลชนไม่ได้พอกลุ่มมวลชนเคลื่อนไหวก็ปราบทันที ถ้าท่านจะบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็เลยไม่แตะเจ้าดีกว่า มันก็ไม่เป็นจริงฮะมันไม่ได้ประชาชนเขาก็รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน ดังนั้นการที่คนที่ใช้ชื่อคุณเมย์อยู่ใน เฟซบุ๊กและโต้แย้งกับคุณอานนท์เนี่ย ที่บอกว่า เราไม่มีอาวุธสู้ข้า และถ้าชุมนุมครั้งทุกครั้งบาดเจ็บกันมากแบบนี้ทุกครั้งอำนาจรัฐไม่สั่นคลอนเลย ไม่จริงเลยครับ ที่มันทำกับเราเนี่ยทำกับประชาชนเนี่ย เราก็ต้องหาแยง สู้กับมันเช่น เขาก็จะมีการแจ้งความกับอายุธ การแจ้งความก็แน่นอนฮะ ศาลก็พวกมันแต่ถ้า แต่เราก็ต้องใช้เงื่อนไข ของการกระทำผิดไปเปิดโปงศาลสร้างความยากลำบากของให้ให้อายุธ สร้างความยากลำบากของวังที่จะอุ้มอายุธต่อไป ครั้งหน้าการชุมนุมครั้งหน้าต่อไปก็ขยายการชุมนุมให้มากขึ้นใช้เงื่อนไข อื่นๆมาประกอบอีกช่วยกันอีก การต่อสู้ของประชาชนที่เราฝ่ายประชาชนไม่ใช่กองทหารเนี่ย จำเป็นที่จะต้องใช้ยุทธวิธีสันติวิธีเป็นธงนำใช้ความรุนแรงไปปะทะกับมันไม่ได้ แต่แน่นอนครับมันก็จะใช้ความรุนแรงกับเรา การใช้ความรุนแรงกับเรานั้นเราก็ต้องหาทางปกป้องป้องกัน แล้วก็หาทางประจานมันต่อสาธารณะหาทางประจานมันต่อต่างประเทศหาทางประจานมันต่อองค์กรนานาชาติ แล้วความเสื่อมทรุดของมันก็เกิดขึ้น ด้วยในเวลาเดียวกันอย่าไปมองว่า เออมันไม่สั่นคลอนเลยไม่ใช่ครับ ดังนั้นผมว่าวันนี้สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับ เออในทิศทางนี้มันเห็นแล้ว ผมเอาข่าวนี้มาให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกลุ่มทุนทั้งหลายเขาหนีออกต่างประเทศกันหมดแล้ว กลุ่มทุนต่างประเทศก็เข้าไม่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้ว ตาม งานวิจัยของเกียรตินาคินที่บอกว่าไทยไม่ใช่จุดสนใจของโลก การส่งออก ไม่ดีไม่มีเทคโนโลยีชั้นสูงการเสื่อมทรุด ทาง ทางโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย อันนี้แหละครับ มันจะยิ่งทรุดหนักอีกเมื่อประชาชนเดินขบวนกันเรื่อยๆชุมนุมต่อต้านไล่มันเรื่อยๆแล้วเจ้าก็อุ้มมันมันก็ไล่ป่าประชาชนเรื่อยๆแล้วปรากฏว่า คนทุกคนยากก็เข้ามาช่วย เขาก็เป็นเสรีภาพของเขานี่ครับคนที่พวกไรเดอร์ที่เขาเขาก็ทุกข์ยากเขาก็รับส่งอาหารแพนด้าแล้วเขาจะมาชุมนุมมึงจะมาไล่ออก ก็ต้องสู้กันอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้ สภาพของสังคมไทย มันที่มันจะพังทลายอยู่แล้วเนี่ย เสื่อมทรุดลงเร็วขึ้น ดังนั้น สิ่งที่ผมบอกว่านักธุรกิจต่างชาติมองเศรษฐกิจไทย ฟื้นครึ่งปีหลังแนะนำแก้ไขเสถียรภาพทางการเมืองคำว่าเสถียรภาพทางการเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญเลยไหม วันนี้การที่ประชาชนลุกขึ้นชุมนุม ขนาด มีความหวาดกลัว ต่อโรคระบาดที่อายุก็สมประสงค์ของมันมันได้ประโยชน์ คนก็ยังชุมนุมเป็นหมื่น นี่คือการไร้เสถียรภาพทางการเมืองของระบบนี้แล้ว อย่ามองว่าสิ่งที่อายุเป็นอยู่นั้น มีความมั่นคงไม่ใช่ครับ วันนี้หลักฐานชัดเจนว่าประเทศไทยนั้น ฟื้นตัวจากโควิดช้าที่สุด ก็เพราะนี่คือความเลวของระบบความไร้ประสิทธิภาพของไอ้ผู้บริหาร คณะมวลชนเคลื่อนไหวเข้าไปอีกนี่มันช่วยทำให้โครงสร้างมันพินาศมากขึ้น โครงสร้างเผด็จการต้องเจออย่างนี้ครับเราจำเป็นต้องมันเจ็บด้วยกันนะครับ สังคม ถ้ามันดีมันก็ไม่ต้องเจ็บสิ แต่ทีนี้เมื่อมันเลว แล้วจะให้ประชาชนจำนนอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้พอประชาชนจะลุกขึ้นมันก็ปราบ มันก็ต้องสู้กันอย่างนี้แหละครับเหตุการณ์เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนเราก็เจออย่างนี้เหมือนกันที่สู้กับเผด็จการถนอมประภาสนะครับจนกระทั่งมันล้ม ดังนั้นวันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่า โครงสร้างเช่นนี้ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองเช่นนี้ประชาชนลุกขึ้นต่อต้านเป็นประจำเช่นนี้เนี่ย นี่เฉพาะตัวมันเองนะครับ ตัวไอ้เผด็จการที่บริหารประเทศเองนี่แบงก์ชาติยังบอกว่ากว่าจะฟื้นได้อีกหกปี และอีกหกปีประชาชนไม่ตายหมดเลย ทำไมเอาอายุมันออกวันนี้ แน่นอนครับ ยุทธศาสตร์ต้องเอามันออกเร็วที่สุดแต่ยุทธวิธีก็ต้องยืดเยื้อครับ นี่คือ ความสลับซับซ้อนของ เอ่อ การเคลื่อนไหวทางการเมืองของภาคประชาชน ดังนั้นที่ผมนำมาสรุปกับท่านวันนี้นะครับเพื่อให้เห็น ให้ท่านช่วยดูและช่วยกดไลค์กระจายต่อไป และขอให้ท่านได้ปรึกษาหารือกันภายใน ค่อยๆคุยกันอีกแล้วกำหนดทิศทางใหม่ นะครับ ขัดแย้งกันไม่เป็นไรครับเราไม่ได้แตกหักกัน ในขบวนการประชาชนเนี่ย ความคิดที่อยากจะโค่นล้มอายุให้เร็วที่สุดไม่ได้ผิดครับ เพียงแต่ว่ายุทธวิธีจะทำอย่างไร ภาวะวิสัยที่จะทำได้มันแค่ไหน แล้วกำหนดชัยชนะที่เป็นจริงขึ้นมานะครับ แล้วผมจะให้ท่านดูต่อไปนี้แหละ ว่า โครงสร้างมันผุ ผุโทรมเต็มที่แล้ว นะครับเราเพียงแต่เตรียมตีนยันให้มันพังก็แล้วกัน